สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาสิทธิ
ดิฉันนางสาวสุภาชา สินเจริญค่ะ
ความเป็นมานะคะ ปัจจุบันผู้บริโภคมีแนวโน้มให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภคที่มีอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ ขนมถ้วยตะไลนะคะ เป็นขนมหวานโบราณค่ะ ที่บรรจุในถ้วยตะไล แบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะ คือส่วนตัวขนมและหน้าขนม ตัวขนมนะคะ มีส่วนผสมหลักก็คือ แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ส่วนตัวหน้าขนมนะคะ มีส่วนผสมของหัวกะทิและแป้งข้าวเจ้าค่ะ ซึ่งจากลักษณะของขนมถ้วยนะคะทำให้ขนมถ้วยเป็นขนมที่มีปริมาณไขมันค่อนข้างสูงค่ะทำให้กลุ่มผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มคนรักสุขภาพนะคะ หลีกเลี่ยงที่จะรับประทานขนมถ้วย เนื่องจากปัจจุบันนะคะ คนตระหนักเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ ข้าวทับทิมชุมแพนะคะ เป็นข้าวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระฟีนอลิก และฟลาโวนอยด์สูง ซึ่งมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด ช่วยให้เลือดไม่จับตัวเป็นก้อนจนอุดตัน ป้องกันการเกิดมะเร็ง อีกทั้งยังมีอะมิโลสต่ำเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ข้าวทับทิมชุมแพนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับกลุ่มคนรักสุขภาพค่ะ หญ้าหวานนะคะ เป็นพืชให้ความหวานตามธรรมชาติ ไม่มีความเป็นพิษ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือด ควบคุมน้ำหนัก และผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องการลดหวาน หญ้าหวานจึงเป็นพืชที่ได้รับความสนใจทั้งในด้านอุตสาหกรรมทางการแพทย์ สมุนไพร เครื่องดื่ม เป็นต้นค่ะ ผู้วิจัยพบว่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมถ้วยจากข้าวทับทิมชุมแพเพื่อสุขภาพนะคะ จึงเป็นการเพิ่มทางเลือกในการบริโภคขนมถ้วยสำหรับกลุ่มคนรักสุขภาพ ที่ต้องการบริโภคขนมถ้วยแต่กังวลเกี่ยวกับปริมาณน้ำตาลที่อาจส่งผลต่อสุขภาพ เนื่องจากปัจจุบันคนสนใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น นิยมรับประทานอาหารที่มีรสชาติหวานแต่ว่าให้พลังงานต่ำ ดังนั้นวัตถุประสงค์ของงานวิจัย คือเพื่อศึกษาการทดแทนข้าวทับทิมชุมแพที่มีประโยชน์ด้านสารอาหารมากกว่าแป้งข้าวเจ้า และทดแทนน้ำตาลมะพร้าวด้วยน้ำตาลหญ้าหวานเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้กับผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค และเป็นการเพิ่มทางเลือกของผู้บริโภคค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ 1. เพื่อศึกษาปริมาณแป้งข้าวทับทิมชุมแพที่ใช้ทดแทนแป้งข้าวเจ้าในขนมถ้วยค่ะ 2. ศึกษาปริมาณความหวานที่เหมาะสมของน้ำตาลหญ้าหวานต่ออัตราส่วนของขนมถ้วยค่ะ 3. ศึกษาการยอมรับผลิตภัณฑ์ของขนมถ้วยข้าวทับทิมชุมแพเพื่อสุขภาพค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการของขนมถ้วยสูตรพื้นฐาน โดยเสริมข้าวทับทิมชุมแพค่ะ 2. พัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมถ้วยที่คงความหวานแต่ให้พลังงานต่ำ 3. เพิ่มทางเลือกในการบริโภคขนมถ้วยให้กับกลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพนะคะ 4. เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ขนมถ้วย 5. เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เป็นที่ยอมรับต่อผู้บริโภคค่ะ
วิธีการดำเนินงานนะคะ 1. ศึกษาสูตรและส่วนประกอบของขนมถ้วยค่ะ โดยการคัดเลือกขนมถ้วยจำนวน 3 สูตรค่ะนำมาประเมินคุณภาพทางประสาทสัมผัส โดยผู้เชี่ยวชาญจำนวน 5 คนค่ะ เพื่อหาสูตรของขนมถ้วยค่ะ ที่ได้รับคะแนนความชอบมากที่สุดเป็นสูตรพื้นฐานค่ะ 2. ค่ะ ศึกษาปริมาณแป้งข้าวทับทิมชุมแพที่ใช้ทดแทนแป้งข้าวเจ้าค่ะ โดยทดลองทำผลิตภัณฑ์ขนมถ้วยทั้งหมด 5 สูตรค่ะ อัตราส่วนนะคะก็คือร้อยละ20 40 60 80 และ 100 ค่ะ โดยคิดจากน้ำหนักของแป้งข้าวเจ้าค่ะ 3 นะคะ ศึกษาปริมาณความหวานที่เหมาะสมของน้ำตาลหญ้าหวานค่ะ โดยทดลองทำผลิตภัณฑ์ของขนมถ้วยทั้งหมด 3 สูตรนะคะ โดยใช้น้ำตาลหญ้าหวานอยู่ที่ 3 ระดับคือ 0.25 0.50 และ 0.75 กรัมค่ะ ซึ่งเป็นปริมาณที่ผู้วิจัยนะคะ ได้ทำการทดลองแทนน้ำตาลมะพร้าวด้วยน้ำตาลหญ้าหวานในปริมาณต่างๆ ค่ะ พบว่าปริมาณดังกล่าวนะคะ เป็นปริมาณที่สามารถเสริมลงไปในขนมถ้วยได้ค่ะ และไม่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในด้านรสชาติเนื้อสัมผัสของขนมถ้วย จากขนมถ้วยปกติค่ะ และนำมาทดสอบทางประสาทสัมผัสโดยผู้ทดสอบชิมจำนวน 50 คนค่ะ 4 นะคะ ศึกษาการยอมรับของขนมถ้วยข้าวทับทิมชุมแพเพื่อสุขภาพค่ะ โดยนำสูตรมาตรฐานกับสูตรที่ดัดแปลงค่ะ มาทำการประเมินคุณภาพทางประสาทสัมผัสค่ะ โดยใช้ผู้ทดสอบชิมจำนวน 100 คนค่ะ ผลจากการศึกษาโครงงานขนมถ้วยจากข้าวทับทิมชุมแพเพื่อสุขภาพนะคะ จากการศึกษาสูตรมาตรฐานของขนมถ้วยนะคะ สูตรที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดค่ะ คือสูตรที่ 1 เนื่องจากสูตรที่ 1 นะคะ มีผิวหน้าเรียบ เนื้อเนียน มีเนื้อสัมผัสที่ไม่นิ่มจนเกินไป นอกจากนี้ยังมีกลิ่นหอมจากใบเตย และความเข้มข้นของกะทิทำให้ขนมถ้วยนะคะ มีความหอม รสชาติหวานมันค่ะ แล้วก็จากการศึกษาปริมาณที่เหมาะสมในการทดแทนแป้งข้าวเจ้าด้วยข้าวทับทิมชุมแพนะคะ โดยทดลองทำผลิตภัณฑ์ขนมถ้วยนะคะ ทั้งหมด 5 สูตร ได้แก่ร้อยละ 40 60 80 และ 100 ของปริมาณแป้งข้าวเจ้านะคะ ปริมาณที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือร้อยละ 60 นะคะ โดยมีค่าเฉลี่ยมากที่สุดค่ะ เพราะว่ามีสีที่ไม่เข้มจนเกินไป และก็ไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มค่ะ มีกลิ่นของข้าวทับทิมชุมแพเล็กน้อยค่ะ ก็จากการศึกษาปริมาณความหวานที่เหมาะสมของน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ โดยทดลองทำผลิตภัณฑ์ขนมถ้วยทั้งหมด 3 สูตรค่ะ โดยใช้น้ำตาลหญ้าหวาน 3 ระดับ คือ 0.25 0.50 และ 0.75 กรัมค่ะ ปริมาณที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดนะคะ คือ 0.25 กรัมค่ะ เพราะว่ามีความหวานที่พอดีไม่หวานจนเกินไป ซึ่งผู้ทดสอบชิมส่วนใหญ่นะคะ ไม่ติดรสหวาน จึงทำให้ปริมาณ 0.25 กรัมค่ะ เป็นที่ยอมรับมากที่สุดค่ะ ก็จากการศึกษาการยอมรับผลิตภัณฑ์ขนมถ้วยข้าวทับทิมชุมแพเพื่อสุขภาพนะคะ โดยการนำผลิตภัณฑ์ขนมถ้วยสูตรดัดแปลงค่ะ กับขนมถ้วยสูตรพื้นฐานมาทดสอบคุณภาพทางประสาทสัมผัสค่ะ พบว่าสูตรดัดแปลงมีค่าเฉลี่ยด้านเนื้อสัมผัสและรสชาติมากกว่า เพราะว่าแป้งข้าวทับทิมชุมแพนะคะ ส่งผลต่อเนื้อสัมผัสของขนมถ้วยทำให้ขนมมีความนุ่มกว่าสูตรพื้นฐานค่ะ ส่วนสูตรพื้นฐานนะคะ มีค่าเฉลี่ยด้านสีและกลิ่นมากกว่านะคะ เนื่องจากผู้ชิมอะค่ะ เคยชินกับสีและกลิ่นของขนมถ้วยแบบเดิมค่ะ
ค่ะ และนี่คือผลิตภัณฑ์ขนมถ้วยจากข้าวทับทิมชุมแพเพื่อสุขภาพนะคะ และพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ